สวัสดีครับ เอาละครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมากันในคอนเทนต์ของการเล่นเกมนั่นเองครับ วันนี้เราจะมารีวิว Priest สายบู๊ Critical นะครับ จากเกม ROX นะครับ หรือว่า Ragnarok Next Generation นั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาโชว์โซโล่นะครับ ลงดันแมงทองแบบยากนะครับ จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ เราไปชมกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพียงแค่ สาม นาทีนะครับ ก็สามารถเคลียร์ดันแมงทองแบบยากได้แล้วนะครับ ด้วยเซตไอเทมสีฟ้าเลเวล สามสิบ นะครับ ซึ่ง สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้เติมตังค์นะครับ ก็สามารถหาได้นะครับ ก็คือไปขุดแร่มาขายนะครับ แล้วก็สามารถ craft เป็นอาวุธไอเทมได้นะครับ ซึ่ง status เนี่ยก็คือลง strength อย่างเดียวเลยนะครับ เอส ที อาร์ นะครับผมเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถเล่น Priest สายบู๊นะครับ ลงดันแมงทองคนเดียวโซโล่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าอยากจะดูอาชีพไหนก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบสั้นๆแค่นี้นะครับ ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย ไปปั๊มเวลต่อแล้วครับ